เรื่องบัญชีธนาคารนี้ไม่ใช่ของคุณ ในห้องเช่าเล็กๆ นนท์นักศึกษาชั้นปีที่สองจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ของเขาเหลือ เก้าสิบเก้า บาท เขาพึมพำพร้อมกับถอนหายใจ งานพาร์ทไทม์ของเขาแทบไม่พอกับค่าเช่า และค่าเทอมของเขาก็เกินกำหนดมาแล้ว เขาไม่ได้กินอิ่มมาหลายวัน แล้วเย็นวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเลื่อนดู Facebook โพสต์ แปลกๆ โพสต์หนึ่ง ก็สะดุดตาเขา อยากได้เงินง่ายๆไหม ขอยืมบัญชีธนาคารของคุณ สาม วัน จะจ่ายให้ สามพัน บาท คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ให้บัตร เอ ที เอ็ม ของคุณมา มันฟังดูน่าสงสัย แต่ก็น่าดึงดูด นนท์ลังเล แต่ในช่องคอมเมนต์เต็มไปด้วย ผู้คนบอกว่า เรื่องจริงครับ ได้เงินแล้ว เขาจึงส่งข้อความไปหาคนแปลกหน้าคนนั้น วันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็นัดเจอกันที่ร้านกาแฟ นนท์ยื่นสมุดบัญชีธนาคาร บัตร เอ ที เอ็ม และรหัสส่วนตัวให้กับคนที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน แค่สามวันเองได้เงิน สามพัน บาทง่ายๆ เขาบอกกับตัวเอง ภายในไม่กี่ชั่วโมง เงินก็เข้ามาในบัญชีของเขาเขายิ้ม บางทีโชคอาจจะเข้าข้างเขาเสียที แต่สามวันต่อมา โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น คุณนนท์ใช่ไหมครับ นี่คือหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ครับ บัญชีธนาคารของคุณเชื่อมโยงกับคดีฉ้อโกงหลายคดี กรุณามารายงานตัวที่สถานีตำรวจทันที นนท์ตัวแข็งเขาพูดอะไรไม่ออก แต่ผมไม่ได้หลอกลวงใครนะครับ เขาพึมพำ ที่สถานีตำรวจเจ้าหน้าที่ได้แสดงบันทึกรายการเดินบัญชีให้เขาดู บัญชีของเขาได้รับเงินจากเหยื่อที่ถูกหลอกลวงทางออนไลน์ คนที่เชื่อว่ากำลังซื้อสินค้าลงทุน หรือช่วยเหลือคนที่รัก เจ้าหน้าที่กล่าวอย่างหนักแน่นว่า คุณอนุญาตให้บัญชีของคุณถูกใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย นั่นทำให้คุณเป็นผู้สมรู้ ร่วมคิดในเครือข่ายอาชญากรรม นนท์ถูกตั้งข้อหาเป็นผู้ช่วยเหลือในการฉ้อโกง ออนไลน์ ในศาลผู้พิพากษาประกาศว่า มีความผิดจำคุกสองปี ไม่รอลงอาญา เขาไม่ใช่คนส่งข้อความหลอกลวง แต่เขาเปิดประตู และตอนนี้เขาก็ต้องชดใช้ ภายในห้องขัง นนท์จ้องมองผ่านลูกกรงเหล็กน้ำตาไหลเงียบๆ เงิน สามพัน บาท แลกกับชีวิตสองปีของเขา คติสอนใจ อย่าแลกอิสรภาพของคุณกับเงินไม่กี่พันบาท ถ้ามันฟังดูง่ายเกินกว่าจะเป็นจริง มันอาจจะเป็นกับดัก คุณอาจจะไม่ใช่ผู้หลอกลวง แต่กฎหมายไม่ได้ยกเว้นความไม่รู้ของคุณ